มิน-พีชญาว่ายังไงเจอคำถามออกมาข้างนอกต้องแต่งตัวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โสดปุ๊บก็แซ่บปั๊บ จนแฟนๆแทบตั้งหลักเตรียมหัวใจกันเกือบจะไม่ทันสำหรับนางเอกซุปตาร์มิน-พีชญาวัฒนามนตรี ที่ช่วงนี้เรามักจะได้มีโอกาส ได้เห็นโมเมนต์เซ็กซี่จากเจ้าตัวอยู่บ่อยๆ เช่นเดียวกับโพสต์ล่าสุดที่มิน-พีชญานำมาแชร์ลงบนอินสตาแกรมแอดมินพีชญาที่เผยให้เห็นลุคและสไตล์การแต่งตัวสุดปัง ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า อีกทั้งเจ้าตัวก็ยังได้เขียนแคปชั่นอ้อนแฟนคลับ แนบมากับภาพถ่ายดังกล่าวด้วยว่า ใครไม่กดไลค์ขอให้เป็นโสดตลอดไป #ร้ายไหม #คาแรคเตอร์ละครใหม่ เท่านั้นยังไม่พอเพราะในช่องอินสตาแกรมสตอรี่มิน-พีชญาก็ยังได้แนบคลิปวิดีโอตอบคำถามเพื่อนสาว หลังถูกทักในทำนองว่าออกมาข้างนอกต้องแต่งตัวเยอะขนาดนี้ไหมคะ โดยเจ้าตัวได้อธิบายเหตุผลเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ก็แต่งตัวเบาๆค่ะ ออกมาข้างนอกฉลองไม่ได้อยู่บ้านในช่วงโควิด แล้วก็เลยเบาๆค่ะ ใส่บูทหัวเราะ ขอขอบคุณภาพมิน-พีชญาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ